คนที่ผ่านเรื่องหนักๆในชีวิตมาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเจอเรื่องราวอะไรที่มันมาซ้ำในชีวิตเขาอีกเนี่ยนะครับมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าเอาไหวหรือว่ารับมืออยู่ เรื่องหนักๆที่เราเจอเนี่ยครับบางทีเราคิดว่ามันเป็นความโชคร้ายของชีวิต มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันกลับทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้น แม้เราจะไม่ชอบมันก็ตาม ทุกๆความกดดันหรือว่าความบีบคั้นนี่แหละครับแม้มันจะทำให้เรารู้สึกหนักเครียดไม่สบายใจ แต่มันก็เป็นผลดีที่ทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าเราใช้สติปัญญาเรียนรู้มันนะครับ น้ำหอมที่เราใช้นะครับก็ได้จากการบีบคั้นดอกไม้ให้ได้น้ำออกมา แล้วสกัดออกมาเป็นน้ำหอม เพชรที่แข็งแกร่งที่สุดก็มาจากแรงกดดันแรงบีบคั้นของกาลเวลา เราไม่ค่อยชอบทำงานกับคนที่ไม่ค่อยออกแรงเอาเปรียบผู้อื่น อดทนอะไรอะไรก็ไม่ได้ แต่เราชอบคนที่ใจสู้ทำงานเหนื่อยแล้วก็ไม่บ่น เราชื่นชอบคนที่มีหัวใจนักสู้แบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันกดดันหรือว่าบีบคั้นเรานี่แหละฮะ ถ้าเราอดทนแล้วก็ผ่านมันให้ได้ด้วยสติปัญญาเนี่ยครับ เราก็จะสามารถแปลเปลี่ยนความกดดันหรือว่าความบีบคั้นนั้นให้เป็นความแข็งแกร่ง ในวิกฤตมีโอกาสในโอกาสก็มีวิกฤตเสมอ เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ แม้ว่าจะต้องยอมก็ตาม อย่าชื่นชมความสบายหรือว่าความสำเร็จมากจนเกินไป และอย่ารังเกียจความกดดันความบีบคั้นจนเกินไปเช่นกัน เพราะมันเป็นโลกสองด้านที่สอนให้เราใช้ชีวิต นี่แหละครับคำว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ ผ่านความบีบคั้น ความกดดันต่างๆ ของชีวิตให้ได้นะครับ ไม่มีสายฝนก็ไม่ได้เห็นรุ้งงาม สู้ไปด้วยกันครับกับ The Healing Mind